สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่เพจ Gold Around นะครับเว็บไซต์ GoldAround.com รวมถึง YouTube Gold Around นะครับวันนี้จันทร์ที่ 9 มกราคมแล้วนะครับภาพรวมของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงร้อนแรงนะครับได้ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 3 สัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะครับโดยราคาขึ้นไปทดสอบแถว 1,869 นะครับซึ่งเป็นจุดสูงสุดในรอบ 7 เดือนเลยแล้วก็ในช่วงระหว่างสัปดาห์เองราคาก็ได้ลงมาพักตัวประมาณสัก30 ดอลลาร์นะครับลงมาแตะจุดต่ำสุดที่แถว 1,823 ดอลลาร์แต่ในช่วงวันสุดท้ายของสัปดาห์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ดีดแรงบวกมาถึง33 ดอลลาร์นะครับแล้วก็มาปิดตลาดที่ 1,866 ดอลลาร์ได้ก็บวกขึ้นมาถึง 42 ดอลลาร์เลยนะครับก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้ก็ได้วิ่งทะลุ 1,870 ดอลลาร์ขึ้นมาแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่าเป้าหมายต่อไปที่ 1,880 ดอลลาร์จะไปถึงหรือเปล่านะครับมาดูไฮไลท์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงหนีไม่พ้นตัวเลขการจ้างงานนะครับโดยเฉพาะเมื่อวันศุกร์ได้มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนธันวาคมนะครับปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมา 223,000 ตำแหน่งนะครับสูงกว่าที่คาดการไว้ 200,000 ตำแหน่งนะครับและอัตราการว่างงานก็ลดลงสู่ระดับ 3.5% ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ประมาณ 3.7% นะครับแต่ตัวเลขค่าจ้างรายชั่วโมงโดยเฉลี่ยของแรงงานนะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญเพื่อหาสัญญาณเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับกลับเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 0.3% เมื่อเทียบเป็นรายเดือนนะครับชะลอตัวลงจากเดือนที่ผ่านมาที่ระดับ 0.6% แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ 0.4% ซึ่งบ่งชี้ว่าเงินเฟ้อได้ผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เองก็จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เฟดได้ชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตนะครับเมื่อไปดู Fed Watch 2 ของ CME Group นะครับก็บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักถึง 70.2% เลยนะครับที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% สู่ระดับ 4.50 ถึง 4.75% ในการประชุมวันที่ 31 และ 1 มกราคมนี้นะครับแล้วก็ให้น้ำหนักเพียงแค่ 29.8% ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.50% ในการประชุมครั้งถัดไปนะครับขณะที่นายราฟาเอล บอสติกนะครับประธานเฟดสาขาแอตแลนตาก็ระบุว่าตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐได้ชะลอตัวลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับและหากข้อมูลยังบ่งชี้ถึงทิศทางดังกล่าวนะครับเฟดก็จะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้เพียง 0.25% ในการประชุมเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับแต่ข้อมูลการจ้างงานที่ออกมาไม่ได้เปลี่ยนมุมมองของตัวนายราฟาเอลเองนะครับว่าเฟดควรจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยและคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงสุดไว้ระยะหนึ่งจนกว่าจะถึงปี 2567 เพื่อให้เงินเฟ้อได้ชะลอตัวลงนะครับนอกจากนี้นายบอสติกยังมองว่าสหรัฐจะไม่เผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในปีนี้นะครับและคาดว่าอัตราการว่างงานจะแตะระดับ 4% ในช่วงปลายปีซึ่งต่ำกว่าที่ตัวเลขเฟดคาดการไว้ก่อนหน้านี้นะครับในสัปดาห์นี้ ยังต้องจับตาไปที่คืนพฤหัสนะครับที่จะมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อผู้บริโภค CPI นะครับเดือนธันวาคมซึ่งทางบลูมเบิร์กก็คาดการณ์ว่าจะลดลงมาแต่ระดับ 6.6% หลังจากที่เดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ระดับ 7.1% นะครับนอกจากนั้นเองก็ยังต้องติดตามจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ด้วยนะครับไปดูการคาดการณ์การเคลื่อนไหวราคาทองคำในสัปดาห์นี้จากทางบริษัทค้าทองคำในเมืองไทยนะครับทางเล่งหงคอมมูนิตี้มองว่าทิศทางราคา gold spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบ Channel Sideway Up นะครับโดยทำจุดสูงสุดใหม่ที่ 1,869 ดอลลาร์และก็ดูเหมือนว่ายังพร้อมที่จะไปต่อได้อีกในสัปดาห์นี้นะครับโดยทางเล่งหงมองว่าโซนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 1,880 แล้วก็ 1,895 นะครับรวมถึง 1,910 และก็ 1,920 ตามลำดับนะครับโดยให้ระวังที่โซน 1,880 ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเก่าเมื่อกลางปี 2022 นะครับแล้วก็โซนราคาใกล้ๆกับ 1,900 ซึ่งอาจจะมีแรงขายทำกำไรออกมาทำให้เกิดราคาเกิดความผันผวนสูงนะครับส่วนโซนแนวรับสำคัญอยู่ที่ 1,825 และก็ 1,835 นะครับตาม Channel Trend Line ซึ่งอาจจะมีการขยับแนวรับขึ้นมาได้อีกเล็กน้อยภายในสัปดาห์นะครับโดยภาพรวมแล้วโมเมนตัมของทองคำยังค่อนข้างจะเป็นบวกจึงน่าจะยังไม่หลุดต่ำกว่าแนวดังกล่าวนะครับแต่หากราคาหลุดลงไปนะครับก็ให้ไปรอกันแถว 1,800 แล้วก็ 1,785 กันเลยนะครับส่วนภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลดลงไป100บาทนะครับโดยราคาเปิดตลาดเมื่อวันที่2มกราคมราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ 29,850 นะครับขณะที่ราคารับซื้ออยู่ที่ 29,750 ก่อนจะมาปิดตลาดเมื่อวันเสาร์ที่ 7 มกราคมที่ผ่านมานะครับราคาขายออกทองคำแท่งอยู่ที่ 29,750 บาทขณะที่ราคารับซื้ออยู่ที่ 29,650 วันนี้ต้องจับตาการเปิดประเทศของจีนนะครับหลังจากที่ปิดไป 3 ปีเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องกักตัวแล้วนะครับในส่วนของไทยเองในช่วงเที่ยงทางรัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีคมนาคม รัฐมนตรีการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผู้บริหารจากทั้ง3กระทรวงก็จะไปเข้าร่วมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนนะครับที่จะเดินทางมาประเทศไทยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าหลังจากที่นักท่องเที่ยวจากจีนเดินทางเข้ามาเมืองไทยมากขึ้นก็ทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเรากลับมาขยายตัวนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจอาจจะมีการฟื้นตัวซึ่งอาจจะทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมาได้โดยนักวิเคราะห์มองกันว่าอาจจะไปแตะระดับ32บาทกว่าๆกันเลยทีเดียวนะครับก็ต้องมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดว่าจะส่งผลต่อราคาทองคำไทยอย่างไรบ้างนะครับและนี่ก็คือข้อมูลดีๆที่ทางเพจโกลาเว็บไซต์ GoldAround.com รวมถึง YouTube GoldAround นำมาฝากกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณผู้ค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่ยังสนับสนุนการดำเนินงานของ GoldAround นะครับไม่ว่าจะเป็น YLG Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิจำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัดบริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัดบริษัท TDC โกลด์ จำกัดบริษัทเล่งหงคอมโมดิตี้จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงจำกัดนะครับแล้วในช่วงบ่ายๆเย็นๆเราก็อาจจะมีมุมมองของนักวิเคราะห์แล้วก็ผู้บริหารของค้าทองมาฝากกันอีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องทางต่างๆของ Go Around ด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ